สวัสดีค่ะ เที่ยงวันนี้มาเก้าทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะคนเรานี้ใช้โทรศัพท์สื่อสาร หรือว่าใช้อุปกรณ์สื่อสารติดตัวตลอดเวลานะคะ คงจะดีไม่น้อยเลยค่ะว่าถ้ารถบริการสาธารณะอย่างเช่นรถแท็กซี่หรือว่ารถตุ๊กๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังนี้มีบริการเหล่านี้ให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาไปดูในประเทศอินเดียค่ะ เขามีบริการอินเทอร์เน็ต บริการ Wi-Fi บริการชาร์จโทรศัพท์มือถือให้บริการกับลูกค้าที่สัญจรไปมาบนรถตุ๊กๆด้วยค่ะ
อันนาดูไรหนุ่มอินเดียวัย ยี่สิบแปด ปี อาชีพขับรถตุ๊กๆ ให้บริการผู้โดยสารในรัฐทมิฬนาดูประเทศอินเดีย อาจจะได้ชื่อว่าเป็นคนขับตุ๊กๆ ที่ถูกใจชาวเรามากที่สุด ในชั่วโมงนี้ก็เป็นได้นะคะ สำหรับชาวเราในที่นี้ก็คือทุกๆคนที่ชื่นชอบการใช้อุปกรณ์สื่อสาร สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลา เหมือนกับคุณผู้ชมนั่นเองล่ะค่ะ หนุ่มอินเดียคนนี้เขานำทั้งหมดที่เพิ่งกล่าวมา เตรียมรอให้บริการลูกค้าได้ใช้กันฟรีๆระหว่างใช้บริการโดยสารรถตุ๊กๆของเขา จะชมโทรทัศน์ก็มีให้ชมนะคะ หรือจะฟังวิทยุก็ได้ จะเล่นอินเทอร์เน็ตก็มีฟรี Wi-Fi ให้ใช้ หากแบตเตอรี่หมดก็มี power bank ให้ชาร์จค่ะ เขาบอกว่าเคยมีคนต้องการโทรหาญาติ เพื่อแจ้งข่าวการเสียชีวิตของคนในครอบครัว แต่ไม่สามารถแจ้งได้ เพราะว่ามือถือแบตหมด เขาจึงเห็นความสำคัญของการเตรียมอุปกรณ์ชาร์จมือถือเอาไว้ให้บริการ นอกจากนี้ก็ยังมีนิตยสารคอยให้บริการอ่านระหว่างนั่งรถอีกด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็เลือกทยอยซื้อมาให้ลูกค้าด้วยตนเองค่ะ จนเต็มรถแบบในภาพนี้แหละค่ะ นอกจากไอเดียเก๋ๆแล้วก็ยังมีจิตใจงามด้วยค่ะ เพราะว่าเขาก็ยังให้บริการฟรีสำหรับวันแม่นะคะ วันแห่งความรัก แล้วก็วันเกิดของเขาด้วย และหากเขาพบว่าผู้โดยสารคนไหนเนี่ยทำงานเป็นครูหรือว่าเป็นแพทย์ เขาก็จะให้บริการฟรีเช่นกันค่ะ หนุ่มอันนาดูรายนี้นะคะ ก็ยังตั้งใจทำงานเพื่อสังคม โดยจะนำเงินไปสนับสนุนการศึกษาของเด็กยากจนใน อินเดีย
Lovingly mock him sometimes for his madness for his profession.
แล้วก็ได้ มอบทุนการศึกษา ให้เด็กข้างถนนมาแล้วด้วยนะคะ เขามีความใฝ่ฝันค่ะว่าจะหารายได้ไปเปิดศูนย์สำหรับคนชราเพื่อฝึกอาชีพ และหารายได้โดยไม่ต้องรบกวนครอบครัว เพื่อให้คนเฒ่าคนแก่นั้นไม่รู้สึกเป็นภาระค่ะ ค่ะแหมก็ต้องขอชื่นชมหนุ่มอันนาดูไรคนนี้นะคะ ช่างรู้ใจผู้โดยสารอย่างดิฉันจริงๆเลยค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าในบ้านเราเนี่ยผู้ให้บริการรถสาธารณะแบบนี้จะมีบริการอย่างที่หนุ่มคนนี้เอามาให้บริการลูกค้าที่ประเทศอินเดียหรือเปล่านะคะ ปิดท้ายกันนะคะที่ข่าวไอทีในช่วงพาเหรดไอทีโดยน้องแปม ส่วนข่าวเที่ยงไอทีเที่ยงนี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันอังคารและวันพฤหัสบดีค่ะ เที่ยงนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ เป็นความห่วงใยกันไปทั่วโลกนะคะ กับเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ซึ่งล่าสุดบริษัทดิจิตอลโกลบได้นำภาพถ่ายดาวเทียมในเช้าวันที่ เก้า มีนาคมหลังเครื่องบินหายไป มาเปิดเป็นเว็บไซต์ให้ประชาชนจากทั่วโลก รวมแรงร่วมใจกันหาวัตถุแปลกปลอมในบริเวณอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ในแบบ crowdsourcing ค่ะ เข้าไปช่วยกันได้ที่ TomNod DOT com นะคะวิทยาการหุ่นยนต์ก้าวล้ำเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดมาท้าดวลปิงปองกับมนุษย์แล้วค่ะ โดยเจ้าหุ่นตัวนี้ถือว่าเป็นแขนกลที่ว่องไวสุด ขอแข่งกับ Timo Boll สุดยอดนักปิงปองของเยอรมนี ใครแพ้ชนะเชิญไปเปิดติดตามใน YouTube นะคะ